ลำพวนวัยวิทย์ ที่ค้าขาย ค้าขายทั่วไปนี่นะคะขายของในบ้านมั่งอะไรมั่งไปอย่างนั้นนะว่าก็จะไปที่อื่น <laughs> เพราะไปไม่ค่อยไหว อายุหกสิบสองละ เป็นก็เบาหวานนะนะหาหมอหมอก็ว่าเป็นเบาหวานเจ็ดปีละ มันจะไม่มีแรงแล้วก็มันก็ชาทำมือทำเท้า นะแล้วก็เวียนหัวมั่งกันนิดหน่อย ถ้านอนมันจะฉี่บ่อย ฉี่วันสี่ห้าครั้งเนี่ยฉี่ ก็ไปหาหมอพบแพทย์ จำอยู่ที่โรงพยาบาลน่ะนะแล้วเขาว่า บอกว่าเป็นเบาหวานก็ต้องให้ให้ยาคุมก็กินเรื่อยมา แต่มันก็บางทีมันก็ดีบางทีมันก็มากอย่างนั้นน่ะเบาหวานนะมันจะขึ้นสองร้อยกว่า ตรวจตัวสองร้อยกว่าอยู่เรื่อยเลยมันก็อย่างนั้นน่ะมันก็เดี๋ยวก็หนักเดี๋ยวก็เบาอยู่งั้นน่ะมันไม่ไม่ปกติได้อะแบบโรงพยาบาลนะนะก็อย่างนั้นเนี่ยก็พอได้ แต่ไม่ไม่ไม่ค่อยไหวนัก ก็เป็นเหมือนกันนะแค่นิดหน่อยแต่ว่า
เป็นลูกสาวแม่ลำพวนวัยวิทย์ แต่ไม่ค่อยจะดีอ่ะคือคืนขึ้นลงคือเบาหวานพอเบาหวานขึ้นก็นั่นอ่ะ เบาหวานขึ้นแกก็เครียดเหมือนกับว่าเป็นโน่นเป็นนี่ไปเรื่อย คือเบาหวานมันคุมไม่อยู่ มันขึ้นขึ้นลงลงตลอดมันก็จะชาไปนี่นี่เขาก็ชาตามมือเท้าชาอะไรพวกเนี้ย ก็ทำมามันทำให้เครียดมากกว่า จนไม่หายอ่ะ ก็มีโรงพยาบาลของรัฐนะนะแล้วก็กินยาตามที่หมอนัดตลอด ก็ไม่ค่อยดีอะค่ะ เหมือนยามันก็ดื้อๆใหม่ๆก็ดีหน่อย พอนี้ก็เหมือนยามันอ่อนๆลงไปมันก็ไม่ดีขึ้น ก็เหมือนเดิม ก็เครียดนั่นแหละ ถ้าพูดถึงนะ มันก็ไม่หายสักทีเดี๋ยวก็คุมเดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลงบางทีก็เข้าออกโรงพยาบาลเนี้ยไอ้เราก็เครียดเครียดนี่ เห็นแกไม่ดีเราก็ไม่ค่อยจะดี
ก็มีคนเขาแนะนำก็สำนึกกับร้องนะเขาแนะนำว่า อ่ากินตัวเนี้ยดีแล้วเขาก็มาให้ลอง ก็ไม่ค่อยเชื่อ <laughs> เห็นแล้วก็มันเห็นเป็นอย่างนั้นนะมันก็ไม่น่ากินอะไร เขาก็บอกว่าเออกินแล้วมันดีลองกินดูมันไม่เป็นไรเราเป็นน้ำใสๆแค่นั้นแหละ ก็ลองกินมันก็เออรู้สึกว่า อย่างก็ร่างกายเรามันจะ มันจะดีขึ้นอ่ะ เลยก็เลยตัดสินใจซื้อ เขาโฆษณาบอกก็เอาเลย <laughs> เชื่อว่าอาจจะมันจะต้องได้เพราะว่าเรากินแล้วรู้สึกมันมันสบายหน่อยอ่ะ
ต่างกันยังไง
แบบของหมอกินจะมันก็เฉยๆปกติธรรมดาอันนี้กินรู้สึกว่ามันจะอย่างก็มันจะเบาเบาร่างกายเราเบาลงไปมั่งงั้นน่ะแกกินนะนะเช้าซองกินซอง
กิน
ก่อนนอนนะนะซอง ก็ประมาณเดือนกว่าๆนะจะรู้ดีรู้เลยว่าเอออันนี้มัน ต้านเบาหวานได้แน่
มันมันที่ดูทีแรกคิดว่ามันเป็นของของของ เหมือนของของญี่ปุ่นใช่ไหมอ่าดูก็พอรู้นะคิดว่า มันน่าจะดี ก็เลยให้ลอง ก็เห็นผลพูดถึงเดือนนึงไปตรวจเบาหวานแกไม่ขึ้นปกติเลยนะสองร้อยอ่ะร้อยแปดสิบสองร้อยสองร้อยยี่ ตอนนี้ก็ร้อยยี่สิบร้อยสิบ ปกติ ก็ดูแกแจ่มใสขึ้นนะ ดีไม่ค่อยมึนหัวไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่
พอไปเช็คแล้ว ชัดจะปกติอะไรก็ปกติ แล้วสองสามรู้สึกจะใกล้สามเดือนแล้วนะก็เช็ครู้สึกปกติ อันนี้กินรู้สึกว่ามันเบา มันเบาหวานเราปกตินี้เราก็สบายใจมากร่างกายเราก็ไม่ค่อยเป็นไร ได้เต็มปากว่าตัวเนี้ยเบิกเบาหวานนี่ได้แน่นอน ได้ช่วยได้ ถ้าต้องทานต่อไปเรื่อยๆเนี่ยเพราะว่า มันมันช่วยเราได้อะเราก็ซองซองก็ตอนนี้เดี๋ยวนี้ถัดมาแก้วันละซองนะคะตั้งแต่ตอนเย็นตอนก่อนนอน
เราเราเหมือนเราไม่ต้องเป็นภาระให้แกไงแกก็ช่วยตัวเองได้ทำนู่นทำนี่ของแกไปเนี่ย เราก็คือเหมือนต้องหากินเราก็ต้องดูทำงาน ก็ไม่ค่อยมีเวลาดูแกเท่าไหร่ พอพอแกได้ขึ้นแกทำงานได้ทำอะไรของแกไปได้ก็เราก็ดี ก็เขาดีก็คงกินไปเรื่อยนั่นแหละมันก็
ขอให้กินตัวนี้เชื่อใจได้เพราะว่า ดีอ่ะ แบบเบาหวานเราไม่มีเลยมันปกติ แต่เข้าสามเดือนได้ปกติหมดตลอดไม่เคยไม่เคยเป็นเช็คสองครั้งก็ยังปกติ เราก็ว่าดีเนี่ย ขอให้กินกับตัวนี้ลองช่วยกันช่วยกันลองกินเถอะเพราะว่ามันดี